ในค่ำคืนหนึ่งในแมนฮัตตันใจกลางมหานครนิวยอร์ก กลุ่มคนราว 15 คนในเสื้อผ้าทะมัดทะแมงพร้อมกระเป๋า ออกตามล่าอะไรบางอย่างท่ามกลางฝนที่โปรยปราย คนกลุ่มนี้เรียกตัวเองว่าฟรีแกน หรือกลุ่มหาอาหารจากขยะ ผู้หญิงวัยกลางคนในแจ็คเก็ตผ้าร่มสีเหลือง เจเน็ตคือหนึ่งในหัวหน้ากลุ่ม 15 ปีที่ยังชีพด้วยอาหารที่คุ้ยจากถุงขยะ ทำให้เธอเหมือนพรานผู้ช่ำชอง ในเมืองที่เต็มไปด้วยตึกสูงเบียดเสียดและผู้คนมากมาย เธอคุ้นเคยกับสถานที่และรู้ตำแหน่งของอาหารเป็นอย่างดี เป้าหมายแรกของคืนนี้คือ กองถุงขยะหน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ถุงขยะสีดำใบใหญ่หลายใบมัดปากถุงปิดสนิท ถูกนำมาวางทิ้งไว้หน้าซุปเปอร์มาร์เก็ตเพียงไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่เราจะมาถึง สมาชิกในกลุ่มลงมือคุ้ยหาสิ่งที่ต้องการอย่างไม่รอช้า ครัวซองถุงใหญ่สะระแหน่และผักกาดหัวใหญ่ที่ยังสดใหม่ ถูกกอบกู้ขึ้นมาและส่งต่อให้กัน มีกระทั่งห่อแซนด์วิชที่ถูกเปิดออก เพื่อพบว่าทุกอย่างข้างในยังสดใหม่น่ากิน สำหรับร้านค้าและซุปเปอร์มาร์เก็ต ในเวลาใกล้ปิด เหตุผลทางการตลาด กฎหมายเกี่ยวกับอาหารและมายาคติของคนซื้อ รวมหัวกันบีบบังคับให้อาหารที่ยังกินได้บนชั้น มีจุดจบในถังขยะ ในเมืองใหญ่อย่างนิวยอร์ก ซูเปอร์มาร์เก็ตมักสั่งสินค้ามาวางขายมากกว่าจำนวนที่ขายได้จริงๆถึง40%คือส่วนเกินที่ไม่ได้ถูกผลิตมาเพื่อบริโภค แต่เพื่อตกแต่งชั้นวางให้มีสินค้าเรียงรายเต็มแน่นอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้ผู้ซื้อกวาดตามองด้วยความอุ่นใจว่า สินค้าจะไม่มีวันขาดแคลนอย่างเด็ดขาด ชั้นที่ล้นหลามด้วยสินค้าจะแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์และมีให้เลือกไม่รู้จบ นี่เป็นวิธีที่ใช้ได้ผลในการกระตุ้นต่อมความต้องการซื้อของผู้คน เมื่อถึงเวลาที่สินค้าใหม่ต้องมาแทนที่ สินค้าสภาพดีหลายชิ้นจึงลงเอยด้วยการถูกโยนทิ้งในทุกวัน
Well, the stores don't wait
Yeah, I see.
until it's bad. We do in our own home.
Mm-hmm.
I wouldn't want to go after someone's personal trash because we let it go longer.
Yeah.
You know, something on the curb just 5 minutes ago, it was on the shelf.
Mm-hmm.
คำว่าฟรีแกนมีจุดเริ่มต้นตั้งแต่ราว 30 ปีที่แล้ว ฟรีแกนมาจากฟรีที่แปลว่าอิสระ และฟรีแกนที่หมายถึงกลุ่มคนที่ไม่บริโภคสัตว์และไม่ใช้สินค้าที่ใช้สัตว์ทดลอง ปี 2002 นิวยอร์กซิตี้ให้กำเนิดขบวนการคุ้ยขยะหาของกินหรือฟรีแกนขึ้นเป็นแห่งแรกของโลก ในขณะที่การค้นถังขยะในบางประเทศคือเรื่องผิดกฎหมาย ที่นี่สามารถทำได้ เป็นเวลา 17 ปีแล้วที่ชาวนิวยอร์กจำนวนหนึ่งจะเดินลาดตระเวนคุ้ยขยะไปทั่วเมือง
And how often do you come to do the trash tour?
We give these tours twice a month,
Mm-hmm.
and then I go independently because I don't get enough to last me for 2 weeks, just enough to last me a couple of days.
Yeah.
ฟรีแกนกลุ่มนี้หยุดแวะตามซุปเปอร์มาร์เก็ต ร้านขายขนมปัง ร้านกาแฟ หลังจากผ่านการดำผุดดำว่ายในกองขยะมานาน พวกเขารู้เป็นอย่างดีว่าร้านไหนบ้างจะทิ้งของดีไว้ อาหารและข้าวของต่างๆนั้นผ่านหลายขั้นตอน กว่าจะมาเป็นสินค้าที่กินและใช้กัน ตั้งแต่การเพาะปลูก บำรุงรักษา เก็บเกี่ยว แปรรูป บรรจุ จนถึงการขนส่ง ทุกขั้นตอนล้วนต้องใช้ทุน แรงงานและทรัพยากรธรรมชาติอย่างมหาศาล เมื่อผลิตออกมาแล้วจำนวนมากไม่ได้ถูกกินใช้ หรือกินใช้อย่างไม่คุ้มค่าและกลายเป็นขยะในที่สุด ในสหรัฐอเมริกา เฉพาะขยะอาหารในแต่ละปีนั้นมีมูลค่าถึง 54,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ
This organic box of arugula came from California, and we're in New York, and it was traveling on a truck 3,000 miles across the country. How is that healthy? I mean, maybe the organic food in my body, oops, would be healthy, but it's not healthy if I'm contributing to more pollution, more contaminants in the air. It doesn't make sense.
แนวคิดการหาของจากขยะของฟรีแกนไม่ได้จำกัดอยู่แค่อาหาร แต่ยังรวมไปถึงข้าวของเครื่องใช้ต่างๆที่ถูกทิ้ง ทั้งๆที่ยังใช้ต่อได้ ระหว่างทางในคืนนั้น ขณะเราเดินผ่านกองขยะกองโต เก้าอี้สภาพดีถูกวางพาดอยู่บนกองถุงขยะ
Would you carry it home?
I have carried plenty of furniture home, but now we're on a tour and we're looking for food, and I'm not looking for this, but it's a little heavy.
Yeah.
But it's beautiful, actually. It's a really perfect chair. If somebody wants a really beautiful chair, they should take it.
Not a cheap chair either.
No, it's gorgeous. It's actually really pretty. It's in perfect shape.
ฟรีแกนราว 15 คนในคืนนั้นมีทั้งคนเดิมที่คุ้นชินแล้ว และสมาชิกใหม่ที่ทึ่งกับสิ่งที่ค้นเจอในถุงขยะ พวกเขามีจุดประสงค์หลายอย่าง บางคนอยากได้อาหารฟรี บางคนสนใจแนวคิดและวิธีการของกลุ่ม แต่ฟรีแกนตัวจริงจะมีเป้าหมายเดียวกัน ไฟฉายรัดรอบศีรษะของสกาย สาวรุ่นใหม่คนนี้ทำให้เราคาดเดาว่าเธอน่าจะเป็นตัวจริง
I feel good about diverting the waste from the landfill into the compost, because a lot of people don't know
Mm-hmm. Mm-hmm.
that if you throw food away into the trash, it doesn't anaerobically decompose in the landfill. It just creates
The subway.
greenhouse gas.
ตลอด 3 ชั่วโมงในคืนนั้น สิ่งที่พวกเขาได้กลับบ้านไปคือ เบเกิล อาหารกล่อง จนถึงบิสกิตและช็อกโกแลต ขนมปังเป็นของที่เจอได้ง่าย อาหารที่ทุกคนต้องกินทุกวันจะกลายเป็นของเก่าทันทีในวันถัดไป มันจึงเป็นสิ่งที่เหลือทิ้งมากที่สุด เจเน็ตและฟรีแกนจำนวนหนึ่งที่เป็นมังสวิรัติเดินหน้าต่อ พวกเขามั่นใจว่าผักผลไม้คืออีกอย่างที่เหลือทิ้งไม่แพ้กัน และเป็นไปตามคาด ฟักทองลูกโต กล้วยทั้งหวีและผักสดหลายอย่าง ถูกทิ้งรวมกันอยู่ในถุงขยะหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ ความเย็นของมันบอกว่าเพิ่งอำลาจากชั้นวางในซูเปอร์มาร์เก็ตข้างๆไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้าที่เราจะมาถึง พวกเขาแยกของที่ต้องการ ก่อนจะเก็บขยะอื่นๆกลับใส่ถุงและมัดเข้าที่ให้เรียบร้อย รถถังขยะที่เริ่มมาเก็บถุงขยะบอกว่าพวกเขามาทันเวลาพอดี
People might think that it would be hard to just live on only what you find, but you see that the opposite is true, that it's hard because we find too much, and there's a burden in wanting to be responsible and to be able to share it all.
พวกเขามาที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตได้อาหารกลับไปโดยไม่ต้องจ่ายเงิน ที่ก้มๆเงยๆคุ้ยหาของจากกองขยะ ไม่ใช่ว่าไร้บ้านหรือยากจน แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเคลื่อนไหวทางสังคม ซึ่งมีจุดประสงค์คือปลุกจิตสำนึกเกี่ยวกับขยะอาหาร และลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมเขตบรุกลินที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกนั้น เป็นย่านที่เต็มไปด้วยพลังงานของคนรุ่นใหม่และความหลากหลายของผู้คน ซอนย่าพร้อมจักรยานคู่ใจพร้อมลังเปล่าใบใหญ่กำลังออกเดินทาง ถุงพลาสติกใบใหญ่วางรออยู่หน้าร้านเมื่อซอนย่าไปถึง ข้างในมีผักผลไม้เหลือทิ้งจากร้านค้าบรรจุอยู่เต็ม หญิงสาวจัดแจงยกถุงใส่ลังที่เตรียมมาอีกที ด้วยจักรยานคันเดิม ซอนย่าพาถุงผักผลไม้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่งถุงพลาสติกถูกแกะออก เธอตรวจเช็คแต่ละถุงว่าข้างในไม่มีเนื้อสัตว์ นม หรือชีสปะปนอยู่ด้วย ก่อนที่ของทั้งหมดในถุงจะถูกนำไปหมักเป็นปุ๋ย BK Rot คือองค์กรที่มีแนวคิดธุรกิจที่ต้องการลดจำนวนขยะในชุมชน ทุกๆสัปดาห์ ซอนย่าจะขี่จักรยานไปรับผักผลไม้เหลือทิ้ง จากร้านค้าในบรุกลินหลายสิบแห่ง และจากบ้านเรือนราว 45 หลังถึงหน้าประตู เพื่อนำผักผลไม้ที่ไม่มีใครต้องการมาหมักเป็นปุ๋ยเฉลี่ยสัปดาห์ละ 300 กิโลกรัม
We bring it here to the compost site and we store it in these bins and barrels. And then twice a week we process it, which is laying down a layer of wood chips, equal amount of food scraps, and some sawdust on top, and we mix that all together.
นิวยอร์กเป็นหนึ่งในเมืองที่มีขยะอาหารมากที่สุดในสหรัฐอเมริกา ด้วยความที่เป็นเมืองขนาดใหญ่ มีผู้คนอยู่อาศัยหนาแน่น และนักท่องเที่ยวอีกปีละกว่า 50 ล้านคน นิวยอร์กจึงเต็มไปด้วยสินค้าและบริการที่มากมาย จนเกินความต้องการอยู่เสมอ ทุกๆปี นิวยอร์กมีขยะอาหารราว 3.9 ล้านตันที่ถูกฝังกลบ เศษซากอาหารที่ย่อยสลายอยู่ใต้ดินทำให้เกิดก๊าซมีเทน ซึ่งเพิ่มภาวะเรือนกระจกให้กับชั้นบรรยากาศโลก สำหรับซอนยา นี่คือการช่วยลดสภาวะโลกร้อนในระดับชุมชน ที่เธอลงมือทำด้วยตัวเอง
It feels pretty good. A lot of the food that is thrown out from regular homes, it goes to the landfill, and it causes a lot of like terrible emissions for the earth, but really it could be used for something better.
ผักผลไม้ที่เธอเก็บมาไปจนถึงกากกาแฟ จะถูกเก็บไว้1 สัปดาห์เพื่อรอทำปุ๋ย แนวกองดินยาวรูปทรงสามเหลี่ยม คือกองดินที่หมักเศษผักผลไม้อยู่ภายใน ให้ปะปนกับดินและเศษไม้ แนวกองดินจะมีเศษอาหารที่ถูกหมักตั้งแต่2 สัปดาห์ ไล่ขึ้นไปจนถึง10 สัปดาห์ วันนี้ซอนยากับเพื่อนลงมือเคลื่อนย้ายกองดิน ส่วนที่ถูกหมักเต็มที่เป็นเวลา10 สัปดาห์ เศษผักผลไม้ย่อยสลายกลายเป็นธาตุอาหารรวมกับกองดิน โดยไม่เหลือซากให้เห็น
Basically, around this time, most of the food has broken down, and mostly what's left is the hard stuff, like seeds and like avocado pits, and just the wood chips that have been left behind.
1 ใน 3 ของขยะทั้งหมดในนิวยอร์กคือขยะเศษอาหาร หรือมูลฝอยอินทรีย์ที่สามารถนำมาแปรเปลี่ยนเป็นปุ๋ย หรือพลังงานทางเลือกได้ แนวคิดของกลุ่มเบเครอตคือการเปลี่ยนขยะไร้ค่าให้กลายเป็นปุ๋ยมีค่าและลงมือทำ
The city pays a lot of money to have our household trash sent to other countries. And other countries don't want our trash anymore because they're also trying to deal with their own environmental issues. So the more that we are able to prevent organic waste from being in the food stream, the less money we have to spend to ship that waste out of the country or to other states.
กองดินที่ซอนยาเคลื่อนย้ายจะถูกนำไปกรองเพื่อทำเป็นปุ๋ยหมักต่อไป พืชผักผลไม้ต่างๆนั้นถือกำเนิดจากพื้นดิน งอกงามได้ก็ด้วยปุ๋ยในดิน เมื่อปลายทางของมันย้อนกลับมาเป็นปุ๋ยในดิน เพื่อส่งให้ต้นอื่นๆเติบโตต่อไป เท่ากับว่ามันได้ถูกใช้ประโยชน์แล้วอย่างครบวงจร เมืองใหญ่อันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาอย่างนิวยอร์กซิตี้เป็นที่รวมของผู้คนหลากหลายเชื้อชาติและภูมิหลังเกือบ9 ล้านคน เราเดินทางมาหาฟรีแกนรายหนึ่ง เขาชื่อเวย ซึ่งย้ายถิ่นฐานจากจีนมาเป็นชาวนิวยอร์ก หลักการของฟรีแกนคือการปฏิเสธที่จะใช้ชีวิตอยู่ในระบบทุนนิยมที่มีเพียงกำไรสูงสุดเป็นเป้าหมาย การเป็นฟรีแกนจึงไม่ใช่เพียงแค่การคุ้ยถังขยะหาของกิน แต่คือการมีวิถีชีวิตที่ไม่ไหลไปตามกระแสสังคม เวยอาศัยอยู่ในห้องอพาร์ตเมนต์ขนาดกระทัดรัด ข้าวของเครื่องใช้ในห้องเกือบทั้งหมด เวยได้มันมาจากริมถนน
Yeah, so this house, I got most furniture from street. See, this is a table. It's brand new. I got it. It's like 80% new. So I got that. Yeah, and 4 chairs too. And even this painting I got it from street. Yeah, you see, yeah, there's some even the crafts. So I just collect. The some of them I just buy in the Goodwill store, like $1, $2. I think they are like arts, the design. I like the design. Yeah. Also those, you see the bookshelves. Yeah, the bookshelves that are all from the street. Yeah.
เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นมีสภาพเกือบสมบูรณ์ จะด้วยเหตุผลใดๆก็ตาม มันถูกทิ้งอยู่ข้างทาง เวยช่วยชีวิตมันด้วยการนำกลับมาใช้งานต่อ รวมไปถึงคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเครื่องนี้ด้วย อาชีพนักแปลและครูสอนภาษาจีน คอมพิวเตอร์จากถังขยะเครื่องนี้คือเครื่องมือทำมาหากินของเวย
So it works very well.
Mm-hmm.
People, they don't, they buy something actually, they don't use the all, no, the function. They just use maybe one or two things, yeah,
Yeah.
for the high technology stuff.
Mm.
Yeah.
ที่หอพักนักศึกษา เวยยังพบของที่ไม่คาดคิดอีกหนึ่งอย่างในถังขยะ
Even iPhone. Okay, I show you my iPhone. I found from street too. Yeah,
Wow.
that's I still use that. That's iPhone 4. I still use that. That's from NYU dorm diving. When the students left, they just trashed everything.
ในครัว บนโต๊ะอาหารมีอาหารที่เขาเก็บได้มาจากถังขยะ ทั้งกล่องซูชิ มันฝรั่งหลายลูก และขนมเอแคลร์ สิ่งที่เขาต้องซื้อก็มีเพียงบรรดาซอสปรุงที่อยู่ภายในตู้เย็น
One week, maybe less than, I would say $5, $6. Yeah, the things.
$5 to $6 a week
Yeah, yeah.
for the whole family.
For the whole family. Most is like milk. Yeah.
This is even cheaper than one meal I had in New York City.
Oh, yeah. Yeah. Because I don't have to buy.
Wow.
I still have a lot of food.
Yeah.
I still, sometimes I have to throw it away because I got too much food.
การเป็นฟรีแกนของเวยไม่ใช่เพราะได้อาหารได้ของฟรี เขาก็เคยเป็นคนหนึ่งที่เคยไล่ตามซื้อของทันสมัยรุ่นใหม่ ทั้งรถยนต์ โทรศัพท์ ของใช้และเสื้อผ้า เพื่อแสดงให้เพื่อนฝูงและครอบครัวที่บ้านเกิดเห็นว่า เขามีชีวิตที่น่าอิจฉาในอเมริกา ทุกวันนี้เขาก็ยังแต่งตัวสะอาดสะอ้าน มีหน้าที่การงานน่านับถือ แต่เลิกซื้ออาหารและข้าวของต่างๆ นานาอย่างบ้าคลั่งแล้ว สำหรับเวย เจเน็ต และชาวฟรีแกนคนอื่นๆ การเป็นฟรีแกนคือการหยุดวิถีชีวิตที่กินและใช้อย่างสิ้นเปลือง เมื่อเมืองเต็มไปด้วยอาหารและของเหลือทิ้งที่เป็นส่วนเกิน พวกเขาก็ขอเป็นคนบริโภคสิ่งที่เกินออกมานั่นเอง แม้การเก็บอาหารและข้าวของจากกองขยะมากินใช้ต่อของพวกเขา จะเป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆของขยะทั้งมวลที่เกิดขึ้นในระบบการผลิตขนาดมหึมา แต่ก็ไม่ทำให้พวกเขาเลิกรา เพราะที่สำคัญคือ พวกเขาเชื่อว่าการกระทำนี้จะส่งแรงกระเพื่อมกับโลกของเรา
So I did like that for many, many years. I think that's the right things to do. Yeah, you stop buying, then also you rescue something they waste. Everybody does this way. They would really make the environment better, much better. Yeah, that's what I'm thinking.
I feel like everything we do matters. And I do think that some people think the opposite, literally the opposite, that nothing that we do matters because it's so little and we're just single people on a planet of billions. But when you smile at someone and they smile back, you've made a little effect on someone. So you don't know how much impact you have. You don't know the effect.
คืนนี้เป็นอีกคืนที่เวยเดินขึ้นจากสถานีรถไฟใต้ดิน พร้อมกระเป๋าเดินทางสีดำคู่ใจ เขาเดินอยู่ในย่านวอลสตรีท ศูนย์กลางการเงินและธุรกิจในนิวยอร์ก ตอนกลางวัน วอลสตรีทพลุกพล่านด้วยคนทำงานในสูทเนียบและเดรสเก๋ๆ เดินฉึบฉับสวนกันไปมาท่ามกลางหมู่ตึกระฟ้า ตกกลางคืน มันคือสถานที่สำหรับฟรีแกนอย่างเวยที่จะมาคุ้ยหาอาหารดีๆที่มีล้นเหลือจากซูเปอร์มาร์เก็ต ประสบการณ์ 7 ปีทำให้เขารู้ดีอยู่แล้วว่ากองถุงขยะสีดำบนฟุตบาท ของหลายอย่างในถุงไม่เคยและไม่ควรเป็นขยะ อาหารที่อยู่ในถุงขยะไม่ได้แค่เพียงพอสำหรับเขาและครอบครัว แต่จำนวนที่เราเห็นบอกกับเราว่า มันมากเกินพอสำหรับคนอีกหลายคน
When they don't understand what we're doing, they think maybe we're like homeless. They give us money. They say, oh, yeah, do you need money? We say, no, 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 we don't need money. We're just doing this rescue food. We're just doing the right things, yeah.
Are you happy tonight?
Oh, yes, very happy, very happy tonight because I have the full suitcase food, even just go 2 or 3 spots, it's still a lot of food.
การคุ้ยขยะไม่ใช่ทางออก หรือวิธีแก้ปัญหาขยะอาหารล้นโลกโดยตรง แต่เป็นเหมือนเครื่องมือในการกระตุกความคิด ให้คนทิ้งขว้างอาหารน้อยลง และกระตุ้นให้ภาคธุรกิจ จัดการอาหารส่วนเกินอย่างสมเหตุสมผล พวกเขามีเงินพอที่จะซื้ออาหารบนชั้นวางในซุปเปอร์มาร์เก็ต แต่กลับมาหาของกินในถุงขยะของซุปเปอร์มาร์เก็ต เป็นการกระทำเพื่อประท้วงพฤติกรรมบริโภคล้นเกิน และเพื่อประกาศว่าอาหารแบบนี้ยังไม่สมควรเป็นขยะ นี่คือสารจากฟรีแกนที่ต้องการสื่อกับผู้คนในสังคม
หากชื่นชอบคอนเทนต์ของเราฝากแฟนๆ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับแจ้งเตือนสำหรับคอนเทนต์ใหม่นะคะ และหากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกด Super Thanks ด้านล่างคลิป หรือว่ากดสมัครเป็นสมาชิกที่หน้าช่อง YouTube ของช่อง รอบโลก by กรุณา บัวคำศรีเพื่อรับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมแบบ Exclusive ขอบคุณทุกคนที่ร่วมเดินทางไปด้วยกันค่ะ